อันนี้คือต้นงิ้วเหรอคะ ปุ๊บโอ้โห อุ้ยเกือบตกโอ้ โหโหโห
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทช้อนไก่พู และนี้นะคะเรากลับมาแบบเกม Roblox นั่นเอง map ที่คนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Grow Garden Tower นั่นเองนะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาขึ้นหอคอย Grow Garden นั่นเองค่ะ เย้ map ปลูกสวนใดๆนั่นเองนะคะ ที่กำลัง popular ใช่ไหม ซึ่งเราเนี่ยคงไม่มาทำ map ปลูกสวนนะคะเพราะไม่ใช่ทางของพี่ริต้าเราจะมาขึ้นหอคอยนะคะ ซึ่งเป็นทางของพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆ FC มากมายนะคะ แพนกล้องไปเลยนะคะ อ่านชื่อไม่หมดเพราะ map นี้เนี่ยมันเข้าได้ถึง ห้าสิบ คนกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ อาจจะมีการบังกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าหวังว่าจะเห็นหมดทุกคนนะคะ นี่มีด้านบนด้วยมีด้านบนด้วย ใครที่อยากเข้ามาร่วมมาที่ว่าพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี และ TikTok ริต้า underscore คิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าอาชีพแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะ ในเกม Roblox นะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อในชีวิตจริงนะคะ ทั้งสามสีเลยนะคะซื้อสองตัวได้รับ add ด้วยค่ะที่อยากได้ก็ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะ สุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยฟังเพลงได้ที่หน้าช่องเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราเริ่มไปดูหอคอย Grow Garden กันเลยดีกว่าค่ะ ไป สวัสดีงับ นี่พี่ริต้า ทักทายสวัสดีน้องๆกันสักเล็กน้อยนะคะ พร้อมยังโอเค are you ready วัลบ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 ลโทษพร้อมอย่างนี้เขาทำเก้าอี้มานั่งคือน่ารักมากแต่ว่าน่าจะทำมาสักห้าสิบตัวนะคะ map เซิร์ฟเต็มพอดีที่ไม่พอนะคะ พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย แบบนี้ตบกันไม่ได้นะคะ ไม่ต้องหวังว่าจะตบใครนะคะ <laughs> อันนี้คือต้นงิ้วเหรอคะ <laughs> แบบนี้อุปสรรคนิดหน่อยนะคะ ไม่รู้พี่ริต้าจะผ่านไปได้ไหมมันก็คือสภาพอากาศ มันดูเหมือนจะไม่มีอุปสรรค มันเหมือนจะง่ายแต่จริงๆแล้วมันยากนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศมันค่อนข้างแปรปรวนนะคะ มันเขาทำเหมือนแบบ map Grow Grow a Garden เลยที่มีสภาพอากาศแปรปรวนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีหิมะตกเนี่ย พื้นก็จะลื่นนั่นเองนะคะ เราแทบจะเดินไม่ได้เลยต้องแบบต้องรีบหยุดเลยนะคะ ไม่งั้นตกแน่นอน พี่ริต้าค่อนข้าง professional นะคะ พี่ริต้าค้นพบแบบนี้จากตอนไลฟ์ค่ะ เล่นแบบนี้ตอนไลฟ์นะคะ สนุกมากก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมาอัดคลิปกันแล้วนะคะ เพราะ map ก็น่ารักดีมากเลยนะคะ พี่ริต้ารู้สึกว่า map ยาวนะ มี checkpoint ไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่น่ามีไหม checkpoint อืม เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรอยู่แล้ว ตบกันไม่ได้นะคะ แบบนี้อุ๊ยอันนี้มีกระบองพงกระบองเพชรมากมายนะคะและโดนเลื่อนรถด้วยนะ ใครสนใครแคร์นะคะเนี่ย ไป นี่ หัวใจแครอทนะคะ เกือบตกรู ตอนนี้สภาพอากาศยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เนี่ยงงมาก ดื้อดื้อดื้อว้าย อุ้ยอุ้ยไฟนะฮะ โอ้ย ร้อนแรงจริงๆ ถ้าโดนน่าจะตายเลยนะ ดูทรงแล้ว พี่ริต้าเคยลองไปตรงนู้นในไลฟ์ด้วยไม่มีอะไรเลยค่ะ ไปทำไมก็ไม่รู้ <laughs> อุ้ยอุ้ยอะไรอะตอนมืด อ๋อ แค่ เปลี่ยนเป็นตอนมืดเฉยๆนะคะ ยังไม่ใช่หิมะตกนะ นะคะ เรายังไปได้อยู่ มืดก็มืด พี่ริต้าล่ะ ชินนะคะ กับสภาพอากาศแบบนี้มากๆ แปรปรวนก็แปรปรวนเถอะ เออเอามาเลยอะฉันไม่กลัวอะไรหรอกนะ พี่ริต้านะคะเซียน obby แปดร้อยล้านสมัยค่ะทุกคน แค่สภาพอากาศแบบนี้นะคะทำอะไรพี่ริต้าไม่ได้หรอกจริงๆฮ่าฮ่าอันนี้คืออะไรอะมันเผาเหรอ มันเทศ something อะไรเนี่ย จาลองนีโจวะอะไรเนี่ย น่าจะเป็นชื่อผู้สร้างหรือเปล่า ง่ายนะคะทุกคนอุ้ยเกือบตกเกือบตก เฮ้ย อันนี้มาจากทางไหนอะไม่รู้ว่าโทมัสทำไงดี ซ้ายหรือขวา อ้าว ก็คือเราต้องข้ามไปอันนั้นเลยเหรอฮึบโอ้โห มาได้แบบฟุก อันนี้ซ้ายขวาดี โทมัสหายไปไหน นี่นะคะ น้องกลับมารับด้วย อ๋อเพราะโทมัสบอกดูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูไม่แน่ใจ เมื่อกี้เราลืมจำเลยขวาซ้ายขวาขวาปะคุณคุณคือเขาก็ใช้อีลูปเดิมนะคะทุกคน พวกแบบเขาเรียกอะไรนะ เมื่อกี้ที่เราต้องจำเอาขวาซ้ายขวาขวา ถ้าเราจำไว้นะคะ ถ้าเราตกไปอีกมันก็เป็นแบบเดิมก็คือ เราก็มาได้เลย ไม่ต้องแบบเสี่ยงอะไรแล้ว อันนี้นะคะกระเช้าลอยฟ้า ตอนนี้ไม่เจอหิมะเลยนะคะ อุปสรรคของเราคือหิมะแต่ยังไม่เจอหิมะเลยนะคะ ตอนนี้ยัง easy อยู่นะคะ easy อุ้ยมีน้องหล่นด้วยอ่ะ อันนี้ขวาซ้ายขวานะคะ อุ้ยจะจำได้หมดไหมเนี่ย ยังไม่ตกเลยนะคะเนี่ย professional แบบเรานั้น ฮ่าฮ่าชิวๆนะคะ map เขายาวอยู่นะคะทุกคน checkpoint ก็ไม่มีปะโถ map ยาวแบบชิวๆค่ะ เล่นเพลินๆนะคะ สวยงาม รับชมความสวยงามของ Grow a Garden กำแพงเมืองจีนอีกแล้วนะคะ แต่ถือว่ากำแพงเล็กอยู่นะคะ ไม่ไม่เป็นอุปสรรคต่อพี่ริต้าเท่าไหร่ อะไรอ่ะ เดินได้เลยค่ะตรงนี้ เฮ้ย น่าจะครึ่งทางแล้วเนี่ย ยังไม่เจออุปสรรคอะไรเว้ยเว้ยเว้ยไม่นะน้องหล่นแล้ว แก้มบุ๋ม ไม่เป็นไรนะแก้มบุ๋ม โทมัสรอด้วยสิ เมื่อกี้โทมัสเป็นคนทำทำน้องหล่น ใครหล่นนะคนเมื่อกี้ น่าสงสารโอ้ยเกือบเกือบเกือบหล่นเกือบหล่น นี่เราขึ้นมาสูงแล้วด้วยนะคะเนี่ย ไป อุ้ยท้องฟ้าแจ่มใสแล้วค่ะทุกคน มีสตรอเบอรี่ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงเพลงก็คือแบบรื่นเริงบันบันเทิงใจมาก ไปได้เลยปะไปได้เลย ว้าว มีอะไรแบบนี้อีกแล้วนะคะ จะตุยไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะพาพาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหอุ้ยเกือบตกอ๋อหัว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 ฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้นไปค่ะ แก้มบุ๋มเนาะ ชิวๆเนาะแก้มบุ๋มเนาะ โอ้ยเสียวตกมากค่ะทุกคน ดูสิข้างล่างมันสูงมากเลยนะคะ เรายังเล่นกันไม่ตกเลยอะ professional สุดๆ ไปกันต่อค่ะ ในไลฟ์พี่ลิต้ารู้สึกว่าพี่ลิต้าก็ตกบางจุดอยู่นะ แต่จำไม่ได้แฮะว่าตกตรงไหนอะน่าจะกำแพงเมืองจีนแหละ ไม่มีตรงไหนยากเท่ากำแพงเมืองจีนอีกแล้ว พี่ลิต้ามีความรู้สึกนะคะ ฟึบ นี่สตรอเบอรี่เป็นแผงเลย map ทำสวยมาก ทำเหมือน Grow a Garden จริงๆนะคะ ไม่รู้เจ้าของเดียวกันไหม น่าจะคนละเจ้าของค่ะ <laughs> แบบนั้นเขาไม่น่าจะมีเวลามาทำหอคอยนะคะเพราะคนเล่นเยอะมากเขาคงแบบอัปเดตตลอดเวลา Grow Garden ยังนึกไม่ออกเลยว่าเราจะตกตรงไหนได้ ตกเพราะหิมะแหละ ในไลฟ์พี่ริต้าตกเพราะหิมะนะ แต่ว่าพอมาเล่นจริงๆไม่มีหิมะเลยอะงง เอ๊ะหรือว่าคนละ map กันพี่ริต้าจำผิดหรือเปล่านะ เออ หรือว่าพี่ริต้าจำผิด แบบนี้ไม่มีหิมะหรือเปล่า พี่ริต้าจำ map ผิดแน่ map map ผิดแน่เลยอะแบบนี้แค่กลางวันกลางคืน แต่ไม่น่าจะมีหิมะนะ ดูทรงแล้ว ใช่ป่ะอีกแบบนึงแน่เลย มันน่าจะเป็น Garden Tower ที่มีหิมะ อันนั้นคือแบบลุ้นมาก ไว้เดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกได้นะคะ สัปดาห์หน้า Go Garden แบบนั้นน่าจะชื่อ Garden Tower ที่มีหิมะ แล้วบอกอันนั้นอีก map ค่ะ อ๋อ ก็ว่า ก็ขึ้นมาแบบ อันไหนคืออุปสรรคของฉัน ฉันไม่เห็นอุปสรรคของฉันเลยจริงๆ ทุกคนไม่เจออุปสรรคของเราเลย แล้วเราก็เล่นไม่โหลดด้วยนะ เล่นแบบ professional มาก แต่ว่ากลางวันกลางคืนน่าจะเป็นอุปสรรคสไตล์เขา เออ ถ้าเขาทำพวกแบบฟ้าพงฟ้าผ่าอะไรมา น่าจะตื่นเต้นนะคะ อันนั้น map Garden Tower คนละ map กันนะคะพี่ริต้าจำผิด แต่ละแบ้ แต่ map นี้ก็สวยนะ map นี้คนเล่นเยอะสุดเลยนะคะทุกคน เป็น map แบบ standard ของเขา เกือบตก standard แก้มบุ๋มชอบพิงไก่เบออะไรอะกำแพงเมืองจีนอีกแล้วเหรอ จะตกไหมเนี่ย ปุ๊บ นี่ไม่ตกด้วย Wait a minute อีกโมจิ yeah professional ค่ะ จะถึงแล้วมั้งเนี่ย ว่า map ง่ายจัดเลยนะคะเนี่ย พอดีพี่ริต้าผ่าน map ยากๆมานับแปดร้อยล้าน map แล้วนะคะ หอคอย แบบนี้เลยดูง่ายเลย เนี่ยถึงแล้วนะคะ ว้า Wait a minute อีกโมจิ นี่ถึงแล้วนะคะ Easy มากเลย ฮ่าฮ่า Go Garden Tower นะคะ หอคอย Go Garden map สั้นมากบอกน้องก่อน map map ง่ายมาก คือ map เขายาวนะคะ แต่ map ง่ายมาก ก็เลยไม่ตกเลยนะคะ ไหนคืออุปสรรคของฉัน ฉันไม่เห็นอุปสรรคของฉันเลย เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามาเล่นหอคอย Garden แบบแบบที่มีอุปสรรคเยอะๆกันก็ได้ โอเค ทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับหอคอย Grow Garden ปลูกสวนนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe แล้วก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat ด้วยนะคะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มเข้าไวแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ที่เขียนคำว่าเข้าไวแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อาทิแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะ ในชีวิตจริงด้วยนะคะ พี่ริต้าใส่อยู่ด้วยนะ มีสามสีเลยนะคะ ซื้อสองตัวได้รับแอดด้วยค่ะที่อยากได้ก็ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย Grow Garden.